สวัสดีครับ พบกับผม ในเกม ARK มือถือนะครับ วันนี้ก็เป็น EP ที่ 4 เนาะ ตอนนี้ผม เวลอยู่ที่ 50 นี่ผม ก็สร้างแท่นชุบมาเนาะ ตัวนี้ แท่นชุบ เดี๋ยววันนี้เราจะมา ชุบหมาป่า ในถ้ำเยตินะครับเนาะ อันนี้ผม ไปฆ่าแล้วเอาชิปมาเรียบร้อยนะครับ ผมฆ่ามา2ตัวนะ มี520กับ310เนาะ เดี๋ยวผมจะเอาตัว520ใช้ Ember อยู่32 Ember เดี๋ยวเรามาชุบกันนะครับ ตอนนี้แท่นชุบผม เตรียมพร้อมเรียบร้อย เดี๋ยวผมดูก่อน มีเนื้อพามไหม อ๋อ หายหมดละ ไม่เป็นไร เดี๋ยวจับทีหลังเนาะ เดี๋ยวหาจับสัตว์มาฆ่าเอาเนื้อพามนะ ตัวนี้มันใช้เนื้อ พามก็ได้ละ32 Ember ตอนนี้ผมมีอยู่36ผม ไปลงถ้ำฟาร์มมาเนาะ โอเคครับ ปิดประตูก่อน แหละ เรียบร้อย เดี๋ยวผมส่งดูค่าสลบแป๊บนึง ค่าสลบอยู่ที่ 14,000 เนาะ เดี๋ยวผม สิบตัวนี้ก่อน เดี๋ยวมันจะมากวน ดาเมจผมอยู่ที่391เนาะ สำหรับธนู ตัวนี้ผมจะใส่ ธนูยาสลบ ดาเมจก็เหลืออยู่ประมาณ142ก็ ดอกละประมาณ 600-700 เนาะ ค่าสลบ อยู่ไหนนะ 1 ดอกโดนไหม 2 3 ดอก 4 5 6 7 8 9 10 อีกดอกละ 12 12 ดอก ขึ้นไป 5,000 กว่า เดี๋ยวผมดูดิ เดี๋ยวเกินเนาะ 7,000 กว่าแล้ว อีกสัก 5 ดอก 2 3 4 5 ยิงเยอะไม่ดีครับ เดี๋ยวเผื่อมันตายเนาะ ขึ้นมาที่ 12,000 ครับ ผมว่ามันวิ่งหนีแล้วนะ ใกล้สลบแล้วไหม ดูก่อนนะครับ ไปไหนละ นี่ไง อยู่ไหนวะ ผมว่ามันใกล้สลบแล้วนะ มันไม่กัดแล้วเนี่ย จะสลบแล้วเนี่ย อีกทีเดียวเนี่ย ปรับเขาให้ หลบไหม อยู่ไหนนะ ไว้ใจไม่ได้ มันหลอกหรือเปล่า เดี๋ยวดูเลือดด้วยอะ ยิง ต่อเนื่องไม่ดีนะ ไปไหนละ ผมไม่เห็นเลือดมันเนาะ ก็น่าจะโดนอีกสักดอกสองดอกนะ ผมกลัวมันตายไง ธนูค่อนข้างแรงเนาะ มันหนีละ หนีสิ สลบไหม อีกดอกนึงครับ อยากจะสลบนะ จริงอีกดอก อยู่ไหน อย่าหนีสิ โอเค เรียบร้อยครับ กลัวมันตายไงครับ ก็เลยช้าไปหน่อยนึง ยาคูณ10อยู่ไหนเนาะ ผมจำได้ว่าผมใส่โต๊ะสมิตตี้ไว้ อยู่ไหนเอ่ย นี่ไง ตอนนี้ผมได้ชุดมา3อย่างเนาะ ในนี้ ก็มีหมวก มี เสื้อแล้วก็กางเกงเนาะ damage ก็พอสมควร รับ damage ทนมือทนเท้าได้ เหลือ ถุงมือกับรองเท้า ไม่น่าจะตื่นไวนะ เดี๋ยวดู ผมลืมพิษแมงกะพรุนนี่วะ ผมใส่ไว้ในนี้ ไม่มีตู้เย็น เวลไม่ถึงเนาะตู้เย็น ถ้าเป็นยาคูณ10ผมว่าเนื้อน่องไม่กี่น่องก็น่าจะได้นะ ปิดไว้กัน ยังไม่หิวเลยเนาะ ปกติ ที่เห็นในคลิปอื่นเขาทำก็เขาจะนอนก่อนยิงเนาะ ให้ค่าหิวมันลดเป็น0เนาะแต่ผมไม่ทำเนาะเพราะว่า เดี๋ยว เลเวลมันจะ หลุดไปเยอะ คือเราไม่มีคีเบิลนะครับ เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มเนื้อน่องมันเนาะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันตอนให้อาหารเลยเนาะ เอาละครับตอนนี้ผมก็ได้เนื้อน่องมาแล้วเนาะ อ้าว หาย ตายหาละ บั๊ก เดี๋ยวผมเข้าเกม ออกเกมใหม่เนาะ ที่เขาบ่นๆกันเนาะ บั๊ก ยิงสัตว์ทิ้งไว้ อ้าว หายจริงด้วยครับ ดีผมเซฟไว้ก่อนนะ เดี๋ยวผมไปรีใหม่นะครับเนาะ เซ็งเลย เนื้อก็ได้มาแล้ว เดี๋ยวมาเจอกันนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็รีเซฟแล้วจับใหม่อีกรอบเนาะ ตอนนี้ไม่น่าพลาดเนาะ เมื่อกี้ <laughs> จับไว้หาย มันบั๊กหายเฉยนะ ผมก็ว่าน่าจะได้แล้วนะ ยัดยาคูณ10เข้าไป อ่ะกินเลย เรียบร้อย โอ้โห779 <laughs> damage อยู่ที่880เลือดอยู่ 8,000 โอ้สุดยอดเลย ลูกพ่อ ออกยังไงเนี่ย เดี๋ยวกันเนาะ ตอบก่อน ทำลายแป๊บ ก็เวลมัน น้อยนะของผมอะ ก็ต้องหาจับสัตว์ที่มันไม่ต้องใช้อ่าน เดิม เรียบร้อย ลง ถ้ำสกายลอด ถ้าได้แท่นชุบมา เอามาวางแล้วก็ทำลายก็จะได้อีก200นะครับตัวเนี้ย ได้เหล็กฟรีๆมา200เลยนะครับ เนี่ยผมเอามา หลายอันละ เนี่ย พวกเนี้ย พวกโพลิเมอร์ กับ อันเนี้ย แผ่นอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย ผม craft ไม่ได้นะครับ ก็ พวกนี้ก็เอาจาก แท่นชุบมาวางแล้วก็กดทำลายเนาะมันก็จะได้มา จุดนี้ครับแท่นชุบเนี่ยก็วางแถวๆเนี้ย วางสักอันสองอันแล้วก็เอาสัตว์มาด้วย ทำลายเสร็จปุ๊บก็ฝาก ของกับสัตว์ไว้เนาะเพราะมันหนักเนาะ ก็อันหนึ่งจะได้อยู่ เหล็กอยู่200ก็ต้องหาสัตว์มาไว้ใกล้ๆเนาะก่อนทำลาย นี่ เดี๋ยวผมดูก่อนเนาะเหล็กผมพอไหมเนี่ย ผมจะทำหมวกให้ เหล็กผมไม่พอเนาะ จะต้องเอาหมวก ไว้ให้หมาใส่สักอันหนึ่งนะ ก็ พวกนี้ก็จะมี มันเป็นของไม่ค่อยทนเนาะ หมวกพวกนี้ แค่23เองแต่ตัวนี้ผม เป็นได้จากในถ้ำมาเนาะ วันนี้อาร์เมอร์1,000 กว่าเลย แต่เหล็กค่อนข้างจะใช้เยอะ700กว่า เดี๋ยวลอง ไปไฟกับ อันนี้ดีกว่า ของสัตว์ฝั่งโน้น เดี๋ยวนะครับ ผมว่าผมลืมอะไรเนี่ย อ๋อ ตั้งอันนี้ทิ้งไว้ เผื่อมีอะไรมาตีเนาะ จะได้ ช่วยได้ แถวนี้ มันมี กิฟฟินนะครับ อันตรายต้องมีสัตว์เฝ้าด้วย เอาละ เวลผมนี่หว่า อ๋อ ไปฟาร์มเนื้อมาเมื่อกี้เนาะ เดี๋ยวเป็น damage แล้วกัน เวล50ละ เดี๋ยวเอาหมาไปฟาร์มเวลดีกว่า เดี๋ยวลอง test damage ตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย โอ้20,000 กว่า ลองดูก่อนเนาะ แต่เซราทอปเราจะมาตีด้วยไหมเนี่ย เดี๋ยวไปใกล้ๆหน่อยดีกว่า เดี๋ยวมันจะเตลิด ลำโต้ตัวนี้นะ เท่าไหร่เนี่ย โอ้ ลองดูเนาะ ผมไม่ได้เอาเนื้อ อื่นมานะ อ่ะลองดูไหม โอ้ พอได้อยู่เนาะ แต่ข้อเสียของหมาก็คือ ตัวใหญ่ๆเนี่ย ถ้าโดนหางฟาดหรืออะไรเนี่ย จะลำบากนิดนึง เข้าไม่ถึงนะ บอนโต้เนี่ย ถ้าเข้าข้างหน้าก็ได้อยู่ มันต้องมีหมวกใส่เนาะ อ๋อ ผมมีหมวกนี่หว่า เดี๋ยวก่อน แป๊บนึง อ๋อเหลือ 4,000 ผมก็จะฟาร์มเวลผมด้วยเนี่ย 1,400 ละ 1,200 ละ ตามไปลูกพ่อ นี่ เดี๋ยวผมก็จะฟันเองเนาะ เวล ไปไหนละ หมวกผมแตกเลย ไม่น่ามั้ง ผมรีเซฟมา โอเคละ เริ่มมืดแล้ว damage ก็พอสมควรเนาะ แต่ผมต้องทำหมวก save ก่อนหน้านี้ผมจำไม่ผิดผมใส่หมวกนะ ผมค้าหมวกแล้วนี่หว่า ผมมา resave นี่ไง กลับมา resave เนาะ งั้นเราได้หมวกแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวมาทำหมวกให้หมาเลย โอ้มืดนะ เดี๋ยวผมไปนอนแป๊บ ขอไปนอนแป๊บนึง เดี๋ยวมาทำหมวก ให้หมา อะไรกิน สัก9 อัน เอ้ยเอ้ยตายหาละ ผม อ้าว สวยละอ้าว ลืมเก็บ ไม่มี <laughs> เบอร์รี่ขาว เรียบร้อย <laughs> มือลั่นเนาะ แป๊บหนึ่งครับ โทษทีครับ <laughs> มือลั่น โอ้กินไปเม็ดเดียว โห นี่ถ้าเผลอไปกินในป่านี่เรียบร้อย เป้านิ่ง <laughs> อย่าหาทำนะครับ เอาไว้ใกล้ๆเนี่ย <laughs> เอาไว้ใกล้ๆกับของกินเนี่ย มีตายฟรีเนาะ ก็น้ำหนักน้อยเนาะ ก็ต้องใช้วิธีนี้ครับ นี่ เอาหัวจิ้มไปอย่างนี้ <laughs> ฝากไว้ น่าจะได้นะครับ หมวก เพราะเซฟเก่าผมใส่ได้เนาะ ก่อนที่จะมารียิงอีกรอบเนี่ย ผมว่าผมใส่ไว้นะ หมวกอะ ออกมาตรงนี้ มันหนักนะ ไม่ถึง เครื่องมา สี่ หนังมาด้วย ตรงนี้เขียว อันนี้มาจากไหนเนี่ย 18เนี่ย ตัวนี้ก็22นะ น่าจะเผลอไปตี หมวกมันน่าจะได้นะ ขาดหนังอยู่ อ๋อ เซฟเก่าผม ขาดหนัง แต่เซฟก่อนหน้านี้ผมจำไม่ผิดผมใส่หมวก ทิ้งไว้นะ พวกนี้ยังไม่ได้เอาออกเลยเนี่ย ไม่เป็นไร ไว้คลิปหน้าแล้วกันงั้น นี่ สุดยอด โดดก็ไกล หนังไม่พอเนาะ เนี่ยเหลือแค่80เอง เดี๋ยวไปฟาร์มหนัง ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าก็ได้ครับ งั้น EP นี้ผม ทิ้งท้ายไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ ก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีใครดูก็จะทำไป จนกว่าจะมีคนดูเนาะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ